เรียกได้ว่างานเข้าสาวคนนี้แบบเต็มๆค่ะ เมื่อชาวเน็ตเข้าไปส่องในอินสตาแกรมของเธอแล้วพบว่าสามีของนางเอกดัง เข้าไปกดไลค์รูปของเธอแทบทุกรูปเลย งานนี้ชาวเน็ตพากันถล่มยับเลยทีเดียวค่ะ
เรียกได้ว่างานเข้าเธออย่างเต็มๆเลยค่ะสำหรับสาวคนนี้หลังจากที่มีกระแสข่าวเมาส์ข่าวลือสนั่นวงการบันเทิงบ้านเรา เกี่ยวกับเรื่องสามีนางเอกดังแอบไปกุ๊กกิ๊กกับสาวคนอื่น แถมสาวบ้านเล็กเนี่ยยังเพียบพร้อมซะจนฝ่ายชายเนี่ยห่วงหนักมากๆค่ะ ที่สำคัญค่ะยังมีเพจดังออกมาปล่อยคำใบ้ติดแฮชแท็กหนาวแสงนีออนทำเอาชาวเน็ตค่ะต่างพุ่งเป้าไปที่คู่ของนางเอกซุปตาตัวแม่อย่างแม่ชมพู่แล้วก็พ่อน็อต วิศรุตนั่นเองค่ะ แถมล่าสุดพอได้เข้าไปส่องในโลกของโซเชียลโดยเฉพาะใน TikTok ค่ะยังมีการโยงเรื่องนี้ถึงสาวคนนี้นั่นก็คือสาวแทนธนัชชาค่ะว่าเธอเนี่ยไปเป็นมือที่สามหรือเปล่า เพราะว่าเมื่อเข้าไปส่องในอินสตาแกรมของสาวแทนเนี่ยก็จะพบว่าเห็นพ่อน็อต วิศรุตค่ะสามีของแม่ชมพู่เข้าไปกดไลค์รูปของสาวแทนเนี่ยแทบทุกรูปเลยทีเดียวค่ะ แต่ต้องบอกเลยค่ะว่าเรื่องนี้ยังไม่มีใครรู้ความจริงทั้งนั้น ว่ามันเป็นเพียงข่าวเมาส์หรือว่าเป็นเรื่องจริงกันแน่ แต่ว่าก็ยังมีชาวเน็ตจำนวนไม่น้อยเลย พาทัวร์ไปลงในอินสตาแกรมของสาวแทนนั่นเองค่ะ ทั้งที่ยังไม่รู้ความจริงเลยด้วยซ้ำนอกจากจะพาทัวร์ไปลงในอินสตาแกรมของสาวแทนแล้ว ใน TikTok ของสาวแทนค่ะ ก็ยังมีทัวร์ไปลงจำนวนไม่น้อยเช่นเดียวกันค่ะ ทั้งๆที่เรายังไม่รู้เลยค่ะว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องจริง หรือว่าเป็นเพียงแค่ข่าวลือที่เจ้าตัวโดนโยงไปเกี่ยวกับเรื่องนี้แบบงงๆกันแน่ค่ะ
ก็ต้องบอกเลยว่าน่าเห็นใจสาวแทนไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะ นอกจากที่เธอเนี่ยจะถูกโยงแล้ว เธอยังถูกดราม่าถล่มแบบงงๆอีกด้วยค่ะ เอาเป็นว่ายังไงอยากให้ทุกคนอย่าเพิ่งตัดสินใจกันไป ต้องรอฟังกันก่อนว่าสรุปแล้วเรื่องนี้เนี่ยเป็นข่าวลือหรือว่าเป็นเรื่องจริงกันแน่ค่ะ แล้วถ้ามีใครออกมาอัปเดตหรือว่าชี้แจงอะไรเพิ่มเติม ทางเพจมาดามเม้าท์จะมาอัปเดตคุณผู้ชมได้รับชมอย่างแน่นอนค่ะ